เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมมีมาร์คอีกเช่นเคยนะครับกับ Untitled Boxing Game นะฮะห่างหายกันเป็นนานนะครับพอดีแบบตอนนั้นผมไปงานรับปริญญานะฮะทุกคนก็เลยแบบยาวๆเลยครับหาย <laughs> ก็อย่าลืมทุกคนนะครับอย่าลืมพี่นะฮะฝากกดติดตามกันด้วยเนาะมาเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนความจำในสังเวียนกันหน่อยดีกว่าครับผมมังกี้เดลูเวเฮ พร้อมลุยครับผมใครวะหน้าโคตรจะเทครับด้านหนึ่งต่อยต่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ยได้ยังไงวะเนี่ย ปุ๊บนี่นี่นี่อ่ะ อืมเรื่องอยู่เฮ้ยเสียงใครเล่นกีตาร์ อืมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกันยังไง อืมได้ละ อือ เอ้ยอะไรอ่ะ อือหือมันเก่งว่ะหรือกูกาก นี่อ่ะมาดีมาดี อืม อืม โอ๊ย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 ผมกันไม่ค่อยเป็นเลยว่ะผมลืมวิชาหมดละ บุ้ม บุ้ม เฮ้ยสูสีสูสีอยู่ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอู้ อู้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 โอ๊ย เอื้อ โดนตุ้ยทองฮะ มันเก่งว่ะ มันก็เรื่องปกตินะครับนักสู้ที่ห่างจากสังเวียนนะครับมาเจอกับนักสู้ที่แบบเจนสนามนะเราก็สู้ไม่ได้เป็นธรรมดา อีกที่นึงตายงือมึงมึงลุกขึ้นมา พร้อมแย็บเสมอปึ๊บปึ๊บปึ๊บยัดหน้าเอาไงเป็นไง ถึงก็งง ปื้อ โบ โบ ขึ้นมา ตายซะอุ้ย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  อืมเฮ้ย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  เฮ้ยมันโอ้โหมันหลอกลวงเรานะนี่ นี่อ่ะเอาซีเอาซีเอาซี ผมเห็นน้องเขาใช้อันติเลยวะเนี่ย <laughs> น้องเขาเฉยเหมือนมึงรู้จักเขาอะไอ้เหี้ย มาดิมาดิ ก็ยับนี่ โอ้โหหมัดไวจัดอะพุ่งเข้าหน้าเมื่อกี้ ปุ๊บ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 หมัดแห่งโกดหมัดแห่งโกดอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตายกูตาย เอื้อโดนแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันชื่อหมัดอะไรวะเนี่ยคุ้นจัดอ้าวจบแล้วเหรอ อื้ออื้อเป็นยังไงล่ะ เขาเรียกว่าใส่ยับครับผมใส่ยับ โอ้เฮลนะเอาเขาคุยกับเรามาตลอดนี่ว่าโบ got a abuse style ฮ่าฮ่าฮ่า what คุยกับใครวะ เขาน่าจะเล่นในมือถือนะครับ เพราะว่าเขาพิมพ์ได้นะครับ ในคอมพิมพ์ไม่ได้นะระหว่างเล่นอ่ะ นี่อ่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง ปื้ม นี่แยบแยบแยบหน้า แยบหลัง อือฮึอือฮึ อุ้ยเกาะเกือบแตกเกาะแตกนี่คือเรียบร้อยเลยนะฮะ โบะเอะเอะเอะ ออกก่อนเอื้อ ร้ายกาจจัด ไอ้นี่มันร้ายกาจ พอมันเดินเข้ามาปุ๊บเราจะใส่ขี้ขวาเราจะใส่ขี้ขวา นี่คือสเต็ปของผมเลยนะฮะนี่อ่ะ เอื้อ หมัดอันติเราพลาดไปแล้ว กดแยบกดแยบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้อมหลังตุยหลัง ปุ๊บ สวนด้วยแยบ ตื่นเต้นไหวคนนี้แม่งเอาเรื่องว่ะเล่นสนุกเลยอะ Yeah lag yes the lag <laughs> the lag เฉยอ๋อดาดาไม่ใช่ the ขอโทษได้ไหมล่ะ อื้อตายซะ พลังแห่งโกรธ Goodbye Yeah yeah bye Yes I am the winner. <laughs> Thank you ありがとうございますเป็นไงล่ะ โอ้ สี่ร้อยห้าสิบบาทกูเลยเชื่อ ขอบคุณครับ จี จี โบ โอ้โหเราจะเชื่อครับคนนี้เล่นกับเราสนุกมากทุกคนก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแหละคือแบบมาชกมันๆ <laughs> มาชกมันๆหนึ่งยกนะฮะหลังจากแบบห่างหายสังเวียนไปนานนะฮะ ก็อย่าลืมทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดซับกดติดตามด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย